ถือเป็นหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบน้ำท่วมสำหรับนักแสดงสาวเจนนี่รัชนก ที่เจ้าตัวทุ่มทั้งแรงกายแรงใจไม่หยุดสักวัน แต่ล่าสุดกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นจนกลายเป็นดราม่าเมื่อทางด้านเจนนี่รัชนกไลฟ์สดโทรหาคุณแม่รายหนึ่งที่สูญเสียลูกสาวจากเหตุน้ำท่วม โดยบอกว่ายินดีจะช่วยค่าจัดงานศพ ซึ่งทางฝั่งของคุณแม่ดังกล่าวบอกว่าไม่สะดวกรับเงินให้นำเงินจำนวนนี้ไปช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนดีกว่า ต่อมาทางด้านเจนนี่นะคะ ก็ออกมาโพสต์ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ถือว่าเจนนี่ขอโทษและขอความเมตตาพี่ๆทุกคนนะคะ บางครั้งการช่วยเหลือทุกอย่างที่เกิดขึ้น เจนนี่ตัดสินใจแบบรวดเร็วในทุกๆเคส มันมีบางครั้งที่ตัดสินใจพลาด บางเคสน้อง เมื่อวานเจนนี่กลับขอโทษที่รีบตัดสินใจ เพราะคิดว่าเรามีงบประมาณอยากใช้ให้เกิดประโยชน์ทันที พอมีคนส่งข่าวว่าทางบ้านน้องลำบากเลยรีบช่วยโดยไม่เช็คให้ดี เพราะเจนนี่เป็นคนที่เสียใจกับเรื่องแบบนี้มากๆ เจนนี่เข้าใจว่าบางครั้งเรื่องมันอาจจะมีไม่ถูกใจบ้าง แต่เจตนาเดียวของเจนนี่คืออยากช่วยทุกคนให้ไวที่สุดในตอนนี้ ยังมีงบประมาณเจนนี่ไม่อยากถูกบั่นทอนจิตใจในยามที่กำลังมีไฟในการช่วยเหลือ เจนนี่ขอความเมตตาและโอกาสให้เจนนี่ได้เรียนรู้ปรับปรุงสักครั้ง เจนนี่พลาดไปแล้วและยินดีที่จะรอบคอบในทุกๆเคสให้มากกว่านี้ ขอโทษทุกๆคนนะคะ และยังยืนว่าเคสไหนที่มีเด็กเล็กเจนนี่ยังยืนยันว่าเจนนี่กับยิวยังยินดีให้การช่วยเหลือเท่าที่เรามีกำลัง เพราะเข้าใจดีว่าการสูญเสียต้องใช้เงินทั้งกำลังทรัพย์และกำลังใจ พวกเรายินดีทำทุกอย่างด้วยใจ 100%